สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ก็จะมี เรื่องราวแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแมลงเม่าเนี่ย มาอย่างไร เป็นอะไร เพราะว่าคำพังเพยหรือคำโบราณได้เปรียบเทียบว่าแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรู้จักและสัมผัสชีวิต ของแมลงเม่า กันอย่าง ใกล้ชิดและรู้ เรื่องราวของแมลงเม่ากันอย่าง เข้าใจกันอย่างถูกต้องนะครับ แมลงเม่าคือปลวกนะครับชนิดหนึ่งคืออยู่ในปลวกวรรณสืบพันธุ์นะครับ ที่มีปีกส่วนใหญ่ปีกเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ยาวเป็นสองเท่าของลำตัวนะครับ สีของลำตัวเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง ไปจนถึงสีดำ เมื่อดินฟ้าอากาศเหมาะสมคือฤดูฝนเนี่ยนะครับ แมลงเม่าก็จะบินออกจากรังไปเล่นไฟตามสัญชาตญาณของเขานะครับสังเกตได้ ว่าในหน้าฝนเนี่ยฮะช่วงแรกๆนะครับจะเห็นแมลงเม่าบินออกฝ่าเล่นไฟตามบ้านเรือนเพื่อจับคู่นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมุดลงไปในซอกโพรงเพื่อผสมพันธุ์ และเริ่มสร้างรังใหม่เปลี่ยนสถานะจากแมงเม่าไปกลายเป็นพญาปลวกนะครับ แล้วก็เป็นนางพญาปลวก โดยโดยการสลัดปีกทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะฮะ นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าบริเวณบ้านคุณกำลังมีรังปลวกรังใหม่เกิดขึ้น แต่ว่านั่นอาจจะไม่ใช่รังปลวกเพียงหนึ่งรังนะครับ อย่าลืมนะครับเพราะแมงเม่าที่บินออกมาเล่นไฟบ้านคุณนั้น มีมากมายกว่าหนึ่งคู่แน่นอน คุณรู้ไหมว่ามหันตภัยกำลังมาเยือนบ้านคุณแล้วนะครับ รังปลวกกองทัพใต้ดินที่หิวโหยมาก เพราะว่าอะไรครับ ไม่มีป่า ไม่มีเศษซากไม้ให้ปลวกหากินนะครับ เพราะว่ามนุษย์ได้ทำลายป่า มันไปมากมายนะครับ แล้วก็ ปลวก ก็ไม่มีที่อาศัย ไม่มีเศษซากไม้ให้ปลวกหากิน หรือทำหน้าที่ย่อยสลายตามระบบนิเวศวิทยาเหมือนเช่นเคย แต่ มีบ้านเรือน ผู้ที่อยู่อาศัยและสร้างทับถมแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของปลวกไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นแหล่งอาหารของปลวกก็คือ บ้านคุณ อย่าลืมนะครับแมงเม่าก็คือปลวกเนื่องจากปลวกเป็นแมลงที่ต้องการเซลลูโลสเป็นอาหารหลักในการดำรงชีวิตนะครับ ซึ่งเซลลูโลสเป็นส่วนประกอบของ เอ่อเนื้อไม้ดังนั้นเมื่อพื้นไม้พื้นป่านะครับหรือเซลลูโลสตามธรรมชาติลดน้อยลงเนี่ยพร้อมถูกแปรสภาพเป็นบ้านเรือน รวมถึงวัสดุข้าวของ เอ่อเครื่องเรือนเนี่ย ได้ลุกล้ำที่อยู่ของปลวกทำให้ปลวกต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดดำรงเผ่าพันธุ์สืบไป โดยลุกล้ำเข้ามาในบ้านของคุณอย่างเงียบๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว ปลวกสามารถกัดกินเสาไม้คานไม้พื้นปาเก้นะครับเพดานข้าวข้าวฝานะครับไม้วงกบประตูและหน้าต่างรั้วคะแนง รวมถึงไม่ว่าจะเป็นหนังสือเอกสารสำคัญของคุณนะฮะอันเป็นอาหารอนอันเรียกว่าโอชะของปลวกเลยนะครับ สร้างความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินของคุณได้ภายในพริบตา อย่าลืมนะครับ ปลวก กับ แมลงเม่า ก็คือ วรรณะ แล้วก็ พวกเดียวกันนะครับ แมลงเม่า ก็คือ ปลวกที่อยู่ในวรรณะสืบพันธุ์พร้อมที่ จะผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็ ออกมา เพื่อหาคู่ นะครับแล้วก็จะกลับลงไป สู่พื้นดินนะครับสลัดทิ้งไว้เหลือแค่ ปีก เป็นสัญลักษณ์ที่ทิ้งไว้ให้เห็นว่า บริเวณนี้ กำลังมีการทำลายล้าง แต่เจ้าของ ไม่สามารถรู้ได้ ว่าพวกมันอยู่ตรงไหน โปรดดูแลบ้านของคุณนะครับ มิฉะนั้น แมลงเม่า และปลวก จะทำลายคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ